สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพากันไปไสน้อตามไปเบิ่งกันเลยจ้า
จะไปขึ้นพระกฐิน อยากกินพระกฐิน
บังเอิญว่าแนมไปเห็นผักกฐินแก่ก็เลยสิไปขึ้นแล้วก็แกะเม็ดมาไว้แช่ใส่ตู้เย็นไว้ยามกินตำบักหุ่งหรือขนมเส้นก็เอามาโรยแซ่บดีเด้ค่ะสองเต้านี่ไปไสก็นำก้นนำก้อยดีดีเต้าเข้มกับเต้าคูน
แกะเม็ดแล้วอันตำใส่ขนมเส้นนะเนาะ
ว่าแล้วก็บ่รอช้าพากันหาไม้สาวเอาเกี่ยวผูกติดปลายไว้เพื่อที่จะซักมันลงมาดึงแค่ปืดเดียวเกี่ยวเพิ่นติดอยู่เทิงปลายต้นผักกฐินบัดสุดท้ายก็บ่พ้นได้ปีนคือเก่าค่ะพี่น้องว่ามันสิบ่ได้ขึ้นผู้ถ่าอยู่ข้างล่างก็พากันลุ้นเด้ย้านง่าผักกฐินมันหักมันสิยากฌาปนกิจหมู่บ้านอีกล่ะ
สิเอาแต่แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้กินว่าได้ว่าเอา อ๋อไปปลูกมันสิเกิดบ่
หมาก็หยอกกัน จัง
ในสุกมันเกิดอยู่
นี่เด้น้อยแก่นี่เด้น้อยสุกมันมีสุกอยู่บ่อันหมาข้ากระถิน
กันนี่เดี๋ยวมาแก่เด็ก มันก็สุก
หาพอดีกินเลย
โอ้
นี่นี่
ตะขมอำลำเนาะ
นี่นี่
บ่แม่นบ่ ตะขมอำลำดีแต่ว่า มันแค่นผักกระเดา
กินได้มากระเดา สองคนนั้นคือไปหยอกกันดีแท้ ว่าขาบข้อบักเข็มเหรอ
สองคน
สองคน สองตัวนั้น
นั่นดินั่นอยู่มือไอ้ยาถิ่มที่ไป
อยู่ในเมืองอาจสิได้ซื้อแทบทุกอย่างแต่สำหรับอยู่บ้านนอกอาจสิได้ซื้อแค่บางอย่างผักบางอย่างอยู่นำข้างรั้วข้างสวนก็เก็บกินได้ไผมีหยังก็แบ่งกันกินแบ่งปันกันสังคมชนบทเพิ่งพาอาศัยกันอยู่กันแบบพี่แบบน้องเบิ่งเบิ่งเจ้าคูณดึงส่งพ่อพู้นน่ะส่งสิขี้สิหลุดโอ๊ยเนาะกอดแข้งกอดขายามเขาสิย่างเบิ่งติล่ะ
เออ มาแกะเม็ดผักกระถินบัดนี้ ได้มาแล้วเราก็มาแกะนะคะ ถ้าบ้านกินก็ใส่ตู้เย็นไว้ อึอึอึ มีอะไรแตกไหมนี่ถุงนี่
ไม่ได้อันนี้ได้
ฮะ อ่าแนว อันนี้ก็แนวตั้งเอามาลงมันเป็นยังไงเวลาเบิ่งมันเต็มจอบ่คะนะอยากหู
นี่นะทำกดครับ
แม่นจะกดข้ามให้มันโฆษณาไป ให้มันเล่นจนหมดผลสูตรโฆษณา
มีสิบอันให้มันเล่นสิบอัน
ก็จะเป็นเงินให้เรา ก็เต็มอยู่ได้ล่ะ
เต็ม
เต็มอยู่นะ
ก็คืออยู่ในเฟซ
เออ ตะกี้มันตะกี้มันสิบ่เต็มนะฝ่ามันสิแบบว่ามีมีมีความเป็นสีดำอู้ขึ้นแลนไว้เถอะ
เล่นไปหยอกไอ
อืม อืม
ผู้ใดมา ผู้ใดมา
อ๋อมันอ๋อมันไม่ใจหนีหรือเปล่า ไอ้ปูมา
แกะอันนี้
อ่ะ
มันบอก
คุณคุณ คุณนะพี่เร็ว นี่ คุณเอ้ย เธออะไร เราประกาศมาคุณ
คุณ เอาไปเอิญมัน
คุณเข้ม มาพี่แล้วมา หาแม่แล้ว
บอกนั้นมันบอกกัน
เออ
อยากกินผักกะทินนะ
นี่ เข้มนั่นบางนี่ก็ไปน้ำไอายเด้อไอายเฮา
เก็บมาแล้วเราก็มานั่งแกะเม็ดออกค่ะ เอาเม็ดถิ้มเอาเปลือกเก็บไว้ โอ้บ่แม่น เอาเปลือกถิ้มเอาเม็ดเก็บไว้ เอาเม็ดถิ้มเอาเปลือกเก็บไว้สิกินจั่งใดน้อหาเว้าไป เก็บใส่ถุงแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ ก็กินได้โดนเติบอยู่เดะค่ะ ดีกว่าไปซื้อเขาเม็ดผักกระถินที่เขาแกะขายอยู่ตามตลาดบ่แม่นว่าถูกเดะค่ะ ถุงหนึ่งก็แพงอยู่นะ แถวบ้านเรามีเราก็ขึ้นมาแกะเองดีกว่าบ่ต้องไปซื้อ อันใดที่เราบ่มีก็ซื้อ อันใดที่เรามีอยู่แล้วก็บ่ต้องซื้อ หากินหาอยู่กันแบบบ้านบ้านจั่งซี้ล่ะค่ะ สบายกระเป๋าดี